สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kung Winter Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ข้างๆแอมปาร์นะครับ คือสวนจุฬาร้อยปี วันนี้เราก็จะมาให้อาหารปลานะครับ
ปลาหายไปไหนอ่ะ
ดูน้องปลา
มันเงียบจ้ะ ปลาหายอ่ะ
ปลาหาย
มาแล้วอ่ะ
วันนี้ปลาก็มากันน้อยหน่อยนะครับ <laughs> สงสัยอิ่มกันหมดแล้ว โยนขนมปังไปให้เต็มเลยปลามาไม่กี่ตัวเอง
บุ๋ม เออ ก็จะหมดแล้วแหละ นั่นแหละเออเออ
ปลาตัวใหญ่มาก
เออปลาตัวใหญ่มา มาละ กินกันละมัน ละจะหมดสระละโอเคละ โอ้ยมากันเยอะเลยให้มันตั้งนานเพิ่งจะมา <laughs> ให้ตั้งนานเพิ่งจะมา เออเออ โอเคไม่เสียอะไรเรา โอเค หมดสระละ ปึ๋งโอ้มากันเต็มแล้วอ่ะ นี่อันนี้มาก็ดีสิ
มากินกันแล้ว
เดี๋ยว
มากินกันแล้ว
โอเค
กินกันหมดแล้ว
หมดแล้วโอเค
ไม่เป็นขยะแล้ว <laughs> หรือว่าจะโยนทิ้งเป็นขยะไม่มีปลามากินแล้วมีปลา
เออ ดูสิมากันเต็มแล้วตอนนี้
มีปลาตัวใหญ่มากินกัน
เมื่อกี้ให้คงสนุกเลย
สงสัยหลับกันอยู่ เพิ่งตื่นขึ้นมา
เออ ไปไปหาน้องหมากัน
ไปหาน้องหมากันต่อนะครับ
รู้เลยอ่ะ
น้องคิริว น้องคิริว
วันนี้มาอ้อหลัง
พันธุ์ไซบีเรียนฮัส
พี่ป้า สวัสดีค่ะ ว่าไงขี้เร็ว
อ้าว
เปาเปาจำไม่ได้เหรอหาทำไมทักทายใช่ไหมบัดดีนี่บัดดี
เปล่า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 
บัดดีบัดดี พี่เร็วทำไมอ่ะ พี่เร็วทำไมอ่ะ ฮะพี่เร็วทำไม ว่าไงพี่เร็ว พี่เร็วว่าไง เป็นไรอ่ะฮะพี่เร็วเป็นไร
คิริวโดนกักบริเวณ <laughs> โดนกักบริเวณเดี๋ยวไปวิ่งป่วนอีก
พี่เร็วเป็นไร
โอ้โหมาถึงมันไปไล่จะไปไล่ฟัดเขา <laughs> ตัวตัวตัวเล็กสีขาวไอ้ ที่อาม่า
อ๋อฟีฟ่า อโปเหรอฟีฟ่า กินขนมเค้กไหมเดี๋ยวนะนะ
น้องมันนี่
เห็นชัดเจน มันนี่ขึ้นมาแล้วมันนี่
เป่าเป่ามีไฟ
ตัวหนักเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
เปิดเทค เป่าเป่าเปิดเทคไฟสีเขียว
เออ ดมดม
มันนี่ดูผอมไปเลย
แสงกระสือแต่ คล่องแคล่วว่องไวนะมันนี่เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยนะ เปาเปา เปาเปา เปาไม่สนใจใช่ไหมเดี๋ยวให้ขนมแล้วอย่ามาเดี๋ยวอ้วก เดี๋ยวอ้วกอีก
สงสัยภาพมันออกมาเร็วมันเอามาเร็วหน่อยเมื่อวาน
เหรอ แป๊บเดียวฝนตกละ
ใช่บอกว่าถึงฝนตกเลย
น้องฟีฟ่า
มันนี่มันนี่
มันนี่หิวแล้วมันนี่หิวแล้ว
มันนี่มา
มันนี่บอกว่ากลับไปต้องข้าวเหนียวอีกสิบบาทนะ เมื่อกี้ยังไม่ถึงสิบบาทไม่ยอม ขอเปล่ามันนี่มา
เอาไหม ขนมหรือเปล่าดูดิ
ไม่มีขนมเลย
ไม่มีข้าวเหนียวเหรอมีได้หรือเปล่าเราอ่ะ
เหมือนเปิดเทคเลยอ่ะ <laughs> เปิดเทค
ดีเลยไม่ต้องไปหา หาง่ายเลยเปล่าเปล่า
เห็นชัดเจนเลย
เปล่าเปล่า เปล่าเปล่า
ไฟฟ้าไปซื้อลำโพงห้อยคอมันด้วย
ซื้อลำโพงเปิดเทคเลย <laughs> เปิดเป็นเทคเลยเทคเป่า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 เทค เป่าเป่าแดนซ์
ไม่ใช่หมอบ
หมอบมาหมอบหมอบหมอบ แล้วก็ทำอะไร
ให้ให้มันหมอบไปก่อนดีกว่า
แกล้งตาย
ตาย
ตายก่อนตายไหนตาย
ตายก่อนตายตายตาย
ตาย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 
ตายแล้วตายแล้ว
ตายก่อนตาย
ตายใหม่ตายใหม่
ยก
ตายใหม่ตายใหม่ยังไม่โอเคเลย
ตายใหม่
ตายตายปัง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 ยังไม่โอปัง ปัง
เราเราไงเหรอ
โอเค <laughs> รีบลุกเลย
เอาอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นแต่ไกลเลยอ่ะเป่าเป่า
อ่าไฟกระพริบ
ไฟ เหมือนเปิดเทคเลย
ฉันอยู่ประตูฝั่งนู้น
ขอมือหน่อยขอมือขอมือขอมืออีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง เก่งมากปอปอเก่งมาก
ยังไม่ได้ซื้อกระพวนมาต้องใช้ไฟก่อน
ปอเปาไหนเขาเรียก up ดิ up
อัพบอบออัพสองมือเออ
up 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 ตะไคร้ไม่ใช่พี่ริว
คิริว
พี่ริว พี่ริวไม่กินนม up up ก่อน up up
คิริวกรีดกรีด
ไปกินไก่มั่ง ไม่ต้องกินเยอะนะเดี๋ยวอ้วก ไปแล้วเว้ยตะไคร้เอ้ยพี่ริวไปแล้วไม่มีคนไม่มีใครเล่นด้วยปล่อยปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ไม่มีเพื่อน <laughs> วิ่งมั่วซั่ว
เชนนท์น้องเชนนท์
เขาเป่าอีก กินไปเหอะอีกตั้งนานกว่าจะเท่ามิ้นมิ้น ทำอะไร ทำอะไร
แก๊ส
ทำอะไร
โอ้ย up เลย up แล้ว up แล้วเออ up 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 แอ
ไม่นะ
เก่งอ่ะโอเค
ทำได้หลายอย่าง
โอ้ยเก่ง
เก่งอ่ะ
เก่งมาก
ทำอะไรไม่ได้เลย
ขี้ริวมาทำยังไง
ขี้ริวมาแกล้งตาย
ชิโร่มาชิโร่มา
ใช้นน
ใช้นนกิ้งดิ
ปล่อยผ้าได้เลย
โอ้ยพี่ฟ้า
ชัยนนท์
เก่ง
ขอมือยังยากเลยอ่ะเอาจริงๆนะ
เหรอ
ค่ะอี แต่เวลาแบบเดินไป
ชัยนนท์ชัยนนท์
ช้าช้า ช้าช้าๆนะ ทำไงก่อน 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 ช้าช้าๆนะ ช้าช้า
แล้ววางแล้วแกไม่กินเหรอ
ช้าช้าๆนะ
ไม่จนกว่าจะสั่งว่า
เก่งมาก
อืม
อะไรคะเป๋า ขนมอยู่กับพี่ฟ้าเดี๋ยวกับพี่ฟ้าสิ
อ่ะเป่าเป่ามา เป่า
หมดแล้ว
ต้องต้องต้องตัวใหญ่
เลยค่ะพี่
ช้าช้าๆนะ
เบานี่กินแรง เบานี่กินแรงมาก
ถ้าเป็นคนอื่นได้
ก็ยังเบากว่าเบานี่เบา ขอมือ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 
ฟีฟ่า
ฟ้ากินขนมไหม
ฟีฟ่าฟีฟ่าไม่กินอะไรเลย
ฟีฟ่าห่วงเขี้ยวแม่หนูฟ้องว่าหนูห่วงเขี้ยวอ่ะ
เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวกล้วย นี้ยึดทั้งสวน
น้องตะไคร้
เดี๋ยวหมา เดี๋ยวคน เดี๋ยวหมา
ท้าย
วิ่งไปแล้ว
มานี่
หยุดไอ้นนท์
ชัยนนท์ไปด้วย
ไอ้นนท์หยุด ไม่ลงไป อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตายแล้วลูกเจอไม้
ตุซี่ปะ
หันหลังแทบไม่ทัน
เมื่อกี้ชอบกินเต็งตัวใหญ่
โอ้ยดูสิ
ไม่ตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่นะคะใหญ่นะ
ใช้นอนตรงนั้น
ใช้นอนหนกหนานใช้นอนกับตะไคร้
เวลานี้มานานแล้ว
โล่งๆเลย คิริวไม่อยู่
ไม่ได้เล่นอย่างนี้แน่นอน
น่ารักจังเลย
เปาเปา
ใช้นอนไปไหนใช้นอนใช้นอนไปไหนคะใช้นอนไหนหอมสิหอมหอมหอม
รู้ตัวแล้วสิ
ตะไคร้
ฟีฟ่าต้องหลบ
เดี๋ยวเพื่อน
มันนี่
ไอ้นี่คุณจูนไง
ซูซี่
รัศมี
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อยดิขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ไปไหนก็บอกใคร
เฮ้ย ใช่นอน
แล้วหนูจะกินข้าวไหมอะคะใคร
เห็นเลยนะ ที่เข็ม
อีกสองแท่งรอบนะ
ไป ขึ้นไป
ขอมือหน่อยค่ะ
หอมเลย
หอมเลย
หอมอย่างแรงดีนะไม่ทำแว่นหล่น
มาให้เข้าปากเลยอะ เค็มๆดียังไม่ได้ไปเลียใครใช่ไหม
เค็มๆยังไม่ได้เลียยังไม่ได้เลียเออ
ใช่ใช่มาเลียถูให้พี่ก่อน
โอ้ยหอม โอ้ยหอมโอ้ยหอมโอ้ยอยากหอมมาก
น้ำตัวเองอยู่โน่นไปกินน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเอาทีละชิ้นได้ไหมคะ
กินทุกคนกินของพี่มันนี่จนหมด
ใช่วันนั้นน้องคนคนเดียวตรงนั้นอะแล้วก็โดนคนลุม
มันนี่เอาด้วย
ไปกินน้ำของหนู
มันนี่เอาด้วย
ขอกินด้วย
ไปนนท์มาน้ำอยู่นี่
ใครให้นะมันเค็ม
ชัยนนท์มานี่
อ๋อฟีฟ่า
ฟีฟ่า
มากินน้
ฟีฟ่าไม่กิน
ฟีฟ่าไม่กินเลยฟีฟ่าฟีฟ่าไม่สนใจเรื่องกินเลยใช่ไหมฟีฟ่า
ำชัยนนท์
ฟีฟ่าสนใจแต่เล่นใช่ไหมฮะ
ทางนี้ มานี่ โทษนะครับ
เอาเลย
ชัยนนท์มากินน้ำ
เอานะอุ้ยตายมา
เปาเปามาเปิดเทคลองนี้
ขอมือขอมือ
วันหลังเราซื้อขนมมาเลย
ข้างเลย
แล้วก็
หอมไม่หอม
แล้วก็มาที่นี่แล้วก็แบบ แจกทีละตัว
จุ๊บเลยเว้ย นี่ของอร่อยอยู่นี่ของอร่อย
กิน
ขอมือ
หมดแล้วลูก
ข้างหนึ่ง
ยอดแล้ว
ทำได้หมดเพื่อขนม
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม
แล้วมันตอบอร่อยนะ อร่อย
ให้พี่ตะไคร้กินบ้าง หนูกินไปเยอะแล้วเนี่ยเมื่อกี้
หนูไม่กินหรอกอันเนี้ยชายนนท์รับรอง
เมื่อกี้หนูกินไปแล้วหนูไม่เอา
ครับ เดี๋ยวให้ชายนนท์ให้ชายนนท์ชายนนท์ไม่กินหรอก
ไม่มีอาหาร เราไปมุม ให้น้องเลี้ยงให้ น้องดมดมเลยอุ้ยยกมือให้ด้วย
อ่าขอมือขอมือขอมือก่อนขอมือก่อน
น้องให้ตลอดเลยเวลาจะให้เขาบี้ก็คือมาเคลียร์ ให้มือด้วย
ให้มือแต่ตามองตรงนี้
เห็นไหมชายนนท์ไม่กินหรอกเห็นเปล่าขอมือขอมือ ขอมืออีกข้างหนึ่ง
ขอมือหน่อย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ
เอ๊ะอย่าหยิบมือน้อง
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ หนูไม่กินหรอก
เหมือนตอนเราเด็กๆเลยจ้าจ้ากัน
ไม่กิน
พอแล้ว
หนูไม่กินหรอก
ไปหาที่วาง พี่ตะไคร้กินทุกอย่าง
ขอวางหน่อย
ใช่ขอมือก่อนอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
จุ๊บแล้วจุ๊บ
จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน
อยู่อยู่ใช่ไหม แต่ไม่หายแน่ๆสวัสดีครับ
อีกไหม
ชื่ออะไรฟีฟ่า
ขอมือขอมือขอมืออีกข้างหนึ่ง จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บเก่งไว้จุ๊บเก่งไว้ หน้าเปียกเลย
ตัวเล็กมาก
หน้าเปียกเลย แต่นนท์กินไหมเนี่ย
ฟีฟ่า
ชนนท์ไม่กิน
กินเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตะไคร้ตะไคร้ขอมือก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มีตัวมาตัวใหญ่
ขอมือขอมืออีกข้างหนึ่งจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
ไม่ใช่นนท์ไม่พุ่งใส่ไม่ใช่นนท์พุ่งใส่
จุ๊บด้วยเว้ย
ไม่เป็นไรเราก็จะบอกว่าหยุด เราก็จะหยุด
กินเปล่าวะ
หรือยืนนิ่งเลย
ฉันนกินเปล่าอ่ะ
ยังรู้เลยว่าเป็น
ไม่คุยแล้ว
จุ๊บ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 
ใช้ทีม
ใจเลยมอง หอมก่อนจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเก่งจุ๊บเก่ง อ่านั่งลงขอมือขอมือ ขอมือก่อนขอมือก่อนอ่ะขอมือ ขอมือขอมือ ไอ้ตายที่ตาย ตายก่อนตาย ตาย
ต้องหมอบก่อน
ตายก่อนตายตายก่อน ตายปังปังปังตายก่อนตายยังไม่ตายเหรอตายหน่อยดิ อัพอัพอัพ อัพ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 
เฮ้ยอย่าโดนนะ
ตะไคร้หม่ำหม่ำข้าว หม่ำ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 
ตามองอาหารเลย
เอาเปล่าไปไหน
ถ้าใครเล่นด้วย อ้าว
โมโห
โมโห อ๋อไม่ชอบตัวใหญ่
แต่บางทีมันก็เล่นนะ แล้วแล้วแต่แล้ว แต่อารมณ์บาง ปกติมันจะอยู่กับซามอยอะ ก็ใหญ่เหมือนกัน บางทีก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยขู่บางทีก็เล่น
แล้วแต่อารมณ์
ใช่แล้วแต่อารมณ์
เล่นบอลเล่นบอล
แล้วมันมองตอน ตอนที่เป่าเห็นเป่าครั้งแรกมัน อย่างนี้แหละเหมือนไดหมึกอ่ะ เหมือนไฟไดหมึกอ่ะ
เป๋า เป๋าจะไปตกหมึกที่ไหนลูก
ก็บอกแล้วมันไม่มีกระดิ่ง เดี๋ยวหาไม่เจอ
เออแล้วมันเหมือนไฟไดหมึกเลยนะพี่ฟ้าตอนมันแวบแวบแวบอะ ไฟไดหมึกเลยอะ
เป๋า เป๋าจะไปตกหมึกที่ไหนลูก <laughs> ถ้าสีน้ำเงินนี่ใช่เลยนะ
เดี๋ยวออเดอร์มาขายชัยนนท์มั่ง
<laughs> เป๋าอุ้ยเป๋า เป๋าเป๋า
นี่เปิดเปิดได้สามจังหวะนะบอก
เป๋าเป๋า มีกระพริบได้ด้วยเหรอ
ปวด
น่าซื้อให้เด็กๆมาใส่อะ
อันนี้เพื่อนเพื่อนไปสั่งมาจากเว็บเมืองจีนอ่ะ
อ้าวบอลล่วง
จากเมืองจีนนะ
อืม
กันน้ำไหมเนี่ย
ไม่กันไม่กัน
<laughs> ถามคำแรกเลยกันน้ำหรือเปล่า
ไม่กัน
กันน้ำออก
กันน้ำออกสิ
เหมือนไอ้โคมไฟข้างบนน่ะสั่งจากนอกกันน้ำออกอะ
เออปองไอ้คนที่ ไอ้ไอ้คนที่มันเลี้ยงหนู
อะไร เลี้ยงหนูเหรอ
ป้าบอกวันนี้มีความสุขมัน
จับแม่งเลยปล่อยห้ามเลี้ยงหนูห้ามปล่อยหนู อยู่เฉยๆไม่ชอบพวกนี้
มาใหม่นะ
อยากได้เงินไงเลยเอาหนูมาปล่อย
อืม
ไปแล้วเหรอฟีฟ่าบ๊ายบาย
เนี่ยดีแล้วอยู่บน
ที่สวนนี่ก็จะเป็นสนามเด็กมาเล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็จะขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันมาด้วยนะครับ Kung Winter Channel นะครับ สวัสดีครับ